เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะลูกค้าผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งลำนะฮะเป็นทรงสปอร์ต สองร้อยซีซีนะฮะเป็นเจ้า GPX Demon GR สองร้อย อาร์ นะฮะลูกค้าเป็นตัว สี่ วาล์วเลยนะครับเครื่องแดงโช้คแดงเป็นเอกลักษณ์เลยของตัว สี่ วาล์วนะฮะอ่าอย่างแรกเลยครับลูกค้ารถสภาพผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้ครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์สองร้อยซีซีครับลูกค้าเป็นระบบหัวฉีดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมจากโรงงานเลยมีของแต่งมาให้แบบว่าเล็กน้อยจุกจิกจุกจิกน่ารักครับลูกค้าอ่าดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับใช้งานได้ยาวๆไปเลยมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ไฟ Daylight นะครับผมสวยๆเลยนะฮะชุดสีฝั่งนี้สวยใสสะอาดกริบครับลูกค้าอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆครับลูกค้าเลขไมล์ไม่เยอะเลยนะฮะเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ เจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับผมนะอ่าสตาร์ทง่ายๆเลยครับทีเดียวติดเลยเป็นไง สวยๆเลยโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบครับคันนี้ได้มาเป็นท้ายสั้นนะไฟเลี้ยวหลังแต่งครับลูกค้า ท้ายคันนี้คือสวยมากเท่มากๆนะฮะรีบมาจัดกันได้เลยใครหา Demon สีดำอยู่นะผมมีเข้ามาให้แล้วนะครับผมและอย่าช้านะมีมาแค่ลำเดียวผมบอกไว้ก่อนเลย อ่าประมาณนี้เลยครับลูกค้าบิดติดมือสุดๆไปเลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้าสวัสดีครับ